ได้คู่ได้คู่ได้คู่พี่น้องได้คู่ ได้คู่ได้คู่นี่ดิ กบนาตัวเหลืองๆเลยพี่น้องเอ้ย ได้คู่ได้คู่นี่เด้นี่เด้ อ่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ผมด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยกด กบนาเด้อพี่น้องเอ้ยดูนี่ เหลืองอลามดีจังเลยตัวใหญ่กว่ามือผมอีกอ่ะ อย่าลืมเด้อชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยเด้อ ได้บ่ เออเกือบหลุดมือเกือบหลุดมือเกือบหลุดมือ หลุดมือแล้วหลุดมือแล้วไปแล้วพี่น้องโดดไปแล้ว ไม่ได้ตัวเดียวหนึ่งพี่น้อง นี่อยู่ที่ปลายไฟผมนะครับพี่น้อง อยู่ที่ไฟผมเหรอ อยู่ที่ไฟผมเหรอ ได้บ่ เออเกือบหลุดมือเกือบหลุดมือเกือบหลุดมือ หลุดมือแล้วหลุดมือแล้วไปแล้วพี่น้องโดดไปแล้ว ไม่ได้ตัวเดียวหนึ่งพี่น้อง อยู่ที่ปลายไฟผมเด้อพี่น้อง อยู่ที่ไฟผมเด้อ ได้คู่ได้คู่ได้คู่พี่น้องได้คู่ ได้คู่ได้คู่นี่ดิ กบนาตัวเหลืองๆเลยพี่น้องเอ้ย ได้คู่ได้คู่นี่เด้นี่เด้ อ่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ผมด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยกด กบนาเด้อพี่น้องเอ้ยดูนี่ เหลืองอลามดีจังเลยตัวใหญ่กว่ามือผมอีกอ่ะ อย่าลืมเด้อชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยเด้อ หมอแปดแปดเลยกบถึกตัวเดียวเนี่ย ตัวเดียวเลยกบถึก ตัวน้อยแท้ ไม่ยอมเข้าคู่เลย ตัวเดียวก็ตัวเดียวเนาะพี่น้องเอ้ย ไป รับชมมันต่อไปครับ มันแอบอยู่ในป่าหญ้าเลย เข้าป่าหญ้าไปแล้ว ตัวนึงครับพี่น้อง ไปรับชมต่อไป เข้าคู่อีกคู่หนึ่งครับอยู่กับไฟผมมุ่นอ่ะ เลยพี่น้อง ตัวใหญ่เลย นี่อีกแล้ว วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันที่สามสิบเอ็ด เดือนห้าปีสองห้าหกหกครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย แอบอยู่บนคันนาพี่น้องแอบอยู่บนคันนา ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้ว ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวสวยๆเลยงามๆเลยเนาะ นะครับรับชมต่อไป ก็ปลายไฟนู่นแหละครับ ดูกับไฟไปแล้ว กบเข้าคู่ เกือบไม่ได้พี่น้องเลย เกือบหลุดมือนะ นี่ คู่หนึ่งครับกบเข้าคู่เด้อพี่น้อง เด้ ไปไปหาต่อไปเฮา โอ้ตัวเมียอ้วนๆเลยพี่น้องเลย ดูดิ อ้วนตึ๊บเลยตัวเมีย เหลืองอ้อยเลยเด้อไปหาต่อไปเฮา เริ่มมาเริ่มมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกๆท่านนะครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดครับ เดือนหกเดือนห้าปีสองห้าหกหกครับ มาหากบอีกแล้วครับพี่น้องมาหากบน้ำสองครับวันนี้ฝนไม่ตกนะแต่เรามาหากบน้ำสองนะครับ เนี่ยเนี่ยตอนนี้เราตอนนี้ประมาณตีสามครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเอ่อไปหากันต่อไปครับ นี่ตอนนี้ได้มาแล้วครับ สักประมาณสองโลครับพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้องไปครับก่อนที่แจ้งเราจะได้กันเท่าไหร่เนาะไปรับชมกันต่อครับพี่น้อง ครับนี่มาเจอน้าอีกท่านหนึ่งแกมาหากบเหมือนกันนะครับนี่ ดูความหมานของแกครับนี่ เนี่ยเห็นไหม โอเคครับน้าขอบคุณครับ เดือนห้าปีสองห้าหกครับมาหาไต้กบกันครับพี่น้อง นี่ครับ มาหาไต้กบกัน อืม นี่ครับกบ ชอบ กดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวสรุปตอนเช้านะครับว่าจะได้กบมากน้อยเท่าไหร่เด้อพี่น้องเลย นี่ เริ่มได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอแจ้งก่อนเด้อ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณตีสามครึ่งครับเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไปครับไปรับชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้กบมากน้อยขนาดไหนเด้อพี่น้องเด้อไปครับ สรุปปิดคลิปนะครับ ที่หากบวันนี้วันที่สามสิบเช้าวันที่สามสิบนะครับ เดือน ห้าปีสองห้าหกครับนี่ครับ กบที่ได้ วันนี้นะปิดคลิปเข้ามาบ้านแล้วนะครับ ก็เลยมาถ่ายเอาอยู่บ้านนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง เห็นไหมสองถุงเลยครับนี่ อ่ารับชมต่อ อี พี หน้านะครับ